เมื่อวานนี้นะนะคะคุณผู้ฟังคะ จะเป็นประเด็นนะคะที่พาดหัวกันอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเนี่ยปรากฏว่าค่ะผลของการประชุมสปคชุดใหญ่เนี่ยที่ประชุมมีมติเห็นชอบในการปรับระดับพื้นที่ค่ะโดยปรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะหรือว่าสีแดงเข้มเนี่ยจากเดิม สิบสาม จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมชลบุรีฉะเชิงเทราอยุธยาเนี่ยก็เพิ่มไปอีกนะคะเพิ่มไปอีกสิบหกจังหวัดเป็นยี่สิบเก้าจังหวัดด้วยกันนะคะยี่สิบเก้าจังหวัดเนี่ยนะคะที่เพิ่มออกมาอีกสิบหกจังหวัดนี้ก็จะประกอบไปด้วยกาญจนบุรีค่ะตากนครนายกนครราชสีมาประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีเพชรบูรณ์ระยองราชบุรีลพบุรีสิงห์บุรีสมุทรสงครามสระบุรีสุพรรณบุรีและก็อ่างทองเนี่ยแหละรวมเป็นยี่สิบเก้าจังหวัดนะคะที่จะเป็นพื้นที่สีแดงเข้มทั้งหมด ส่วนขณะเดียวกันค่ะพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือว่าสีแดงเนี่ยก็ปรับจากห้าสิบสามจังหวัดเหลือสามสิบเจ็ดจังหวัดด้วยกันสามสิบเจ็ดจังหวัดนี้ประกอบไปด้วยนะคะกาฬสินธุ์กำแพงเพชรขอนแก่นจันทบุรีชัยนาทชัยภูมิชุมพรเชียงรายเชียงใหม่ตรังตราดนครศรีธรรมราชนครสวรรค์บุรีรัมย์พัทลุงพิจิตรพิษณุโลกมหาสารคามยโสธรระนองร้อยเอ็ดลำปางลำพูนเลยศรีสะเกษสกลนครสตูลสระแก้วสุโขทัยสุรินทร์หนองคายหนองบัวลำพูอุตรดิตถ์อุทัยธานีอุดรธานีอุบลราชธานีและอำนาจเจริญค่ะในขณะที่พื้นที่ควบคุมนะคะหรือว่าสีส้มเนี่ยจากสิบจังหวัดนะคะก็เป็นสิบเอ็ดจังหวัดด้วยกันประกอบไปด้วยกระบี่นครพนมน่านบึงกาฬพะเยาพังงาแพร่ภูเก็ตมุกดาหารแม่ฮ่องสอนและก็สุราษฎร์ธานีซึ่งเมื่อวานนี้นะคะในการแถลงออกมาจากทางแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคนั้นก็ระบุว่าสำหรับมาตรการในพื้นที่สีแดงเข้มยี่สิบเก้าจังหวัดนั้นนะคะก็คือห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลาสามทุ่มเป็นต้นไปจนถึงตีสี่แล้วก็งดให้บริการขนส่งสาธารณะค่ะเพื่อลดการเคลื่อนย้ายการตั้งด่านตรวจสกัดระหว่างเขตจังหวัดห้ามจัดกิจกรรมนะคะรวมคนมากกว่าห้าคนห้ามบริโภคภายในร้านอาหารแล้วก็ขายได้แบบนำไปบริโภคที่อื่นค่ะงดการจำหน่ายและงดดื่มสุราในร้านโดยเปิดได้ไม่เกินสองทุ่ม ส่วนห้างสรรพสินค้านั้นเปิดบริการได้เฉพาะร้านอาหารเครื่องดื่มผ่าน Delivery เท่านั้นร้านยาเวชภัณฑ์ซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดได้ไม่เกินสองทุ่มปิดร้านเสริมสวยร้านนวดนะคะสถานเสริมความงามห้ามใช้อาคารสถานที่ค่ะเพื่อจัดการเรียนการสอนกิจกรรมที่มีการรวมคนจำนวนมากปิดสถานที่เล่นกีฬาหรือว่าแข่งขันกีฬาและนอกจากนี้ก็ขอให้มีการ work from home ขั้นสูงสุดถ้าเป็นไปได้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะและสำหรับมาตรการพื้นที่สีแดงนะคะทางแพทย์หญิงอภิสมัยก็บอกว่าได้มีการตั้งจุดตรวจด่านตรวจหรือว่าจุดสกัดนะคะเพื่อตรวจคัดกรองการเดินทาง ห้ามจัดนะคะกิจกรรมรวมคนมากกว่า ยี่สิบ คน บริโภคในร้านได้ เปิดได้ไม่เกิน ห้าทุ่มค่ะ แต่ว่างดจำหน่ายและก็งดการดื่มสุราในร้าน ส่วนห้างสรรพสินค้านะคะก็ให้เปิดบริการได้ตามเวลาปกติ จำกัดจำนวนคน และก็งดจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ร้านเสริมสวย ร้านนวดสถานเสริมความงาม เปิดบริการได้ตามปกติ ให้ใช้อาคารสถานที่เพื่อจัดการเรียนการสอน กิจกรรมที่มีการรวมคนจำนวนมาก โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด สถานที่เล่นกีฬาหรือว่าแข่งขันกีฬา ก็เปิดบริการได้ทุกประเภท ไม่เกิน สามทุ่มค่ะ แล้วก็จัดการแข่งขันได้แบบจำกัดผู้ชม และนอกจากนั้นนะคะ ทางแพทย์หญิงอภิสมัยยังบอกอีกด้วยคุณผู้ฟังว่าในส่วนมาตรการพื้นที่สีส้มก็จะไม่จำกัดการเดินทางนะคะ แล้วก็ห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่า ห้าสิบ คน บริโภคในร้านได้ค่ะ แล้วก็เปิดได้ตามปกติ แต่ว่างดจำหน่ายแล้วก็งดดื่มสุราในร้าน ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเนี่ยเปิดบริการได้ตามเวลาปกติ แต่ว่าปิดในส่วนของเครื่องเล่นเกม สวนสนุก ร้านเสริมสวย ร้านนวด สถานเสริมความงาม เปิดบริการได้ตามปกติให้ใช้อาคารสถานที่เพื่อจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติภายใต้มาตรการป้องกันโรค สถานที่นะคะเล่นกีฬาหรือว่าแข่งขันกีฬาเนี่ยก็เปิดบริการได้ตามปกติค่ะ ทุกประเภทจัดการแข่งขันได้ ซึ่งข้อกำหนดเหล่านี้ก็เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สาม จนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ และจากนั้นนะคะก็จะมีการพิจารณาทบทวน ถ้าหากว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้น ก็สามารถยืดไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หรือว่าถ้าหากว่ากิจกรรมใดก็ตามเนี่ยที่เริ่มดีและก็ มีสถานการณ์แนวโน้มที่ดีขึ้นก็จะมีการผ่อนคลายนะคะมาตรการต่างๆได้ โดยข้อกำหนดนะคะที่ว่านี้ก็จะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาโดยเร็วที่สุดค่ะ และก็จะนำมาชี้แจงรายละเอียดกันต่อไป ซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะก็มีการประกาศราชกิจจานุเบกษากันออกมาแล้วนะคะ และยังไงก็ตามค่ะทางแพทย์หญิงอภิสมัยก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าสำหรับมาตรการ Bubble and Seal ค่ะจะเน้นย้ำในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มที่เพิ่มเข้ามาเนื่องจากกรมควบคุมโรคนะคะได้รายงานถึงสถานการณ์ที่จำกัดวงอยู่ในโรงงานขนาดกลางขนาดใหญ่ที่มีบุคลากรนะคะเกิน ห้าร้อย รายก็เพื่อควบคุมนะคะโรคและก็เน้นย้ำไม่เฉพาะพื้นที่โรงงานแคมป์ที่มีการแพร่ระบาดเท่านั้นนะคะแต่ว่ามันจะครอบคลุมไปถึงบริษัทโรงงานแคมป์ที่ยังไม่มีการติดเชื้อด้วยคือจะต้องทำมาตรการนี้เหมือนกันเลยและหลักการของ Bubble and Seal กรมควบคุมโรคค่ะก็ได้ออกข้อมือเลยนะคะเป็นเอ่อออกคู่มือนะคะเป็นข้อปฏิบัติให้ทุกจังหวัดเนี่ยศึกษารายละเอียดโดยเน้นย้ำจัดกลุ่มคุมไวและก็ลดแพร่กระจายรายได้ไม่สูญเสียโดยที่ประชุมสปคก็ตระหนักถึงความสำคัญของแรงงานค่ะแล้วก็สถานประกอบการเนื่องจากว่ามีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยได้มีการออกมาตรการนี้เนี่ยนะคะเพื่อที่จะให้ ปรับ การควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ในขณะเดียวกันค่ะเศรษฐกิจก็ยังจะต้องไปพร้อมกันได้ด้วยและก่อนจะประกาศมาตรการนี้นะคะก็ได้มีการหารือกับทุกภาคส่วนซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงแรงงานกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงมหาดไทยจังหวัดและภาคเอกชนสภาอุตสาหกรรมและหอการค้าในพื้นที่ก็พยายามนะคะที่จะปรับมาตรการให้เป็นไปได้มากที่สุดเพื่อให้เกิดการปฏิบัติที่ได้ผลมากที่สุดนั่นเองนะคะ